ขอกราบนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการพ่อครู และหมู่สงฆ์ทุกรูปครับ เจริญธรรมญาติโยมผู้ใฝ่ในธรรมทุกคน เมื่อกี้ ภันเตบอกว่าฝนตกนะสีมานี่ ปีนี้ก็เพิ่งตกหนัก หนักแล้วมันไม่ได้ตกนานเลยนะหนักแต่มันก็หายหมดเลยนะ ถ้าตกติดต่อกันนานๆและตกบ่อยๆอย่างนี้นะน้ำถึงจะนั่นถึงจะเยอะอาตมาอยู่ข้างหลังเนี่ยถนนเส้นนี้เป็นคลองเลยนะ ถ้ามันตกบ่อยๆน้ำก็จะไหลเป็นคลองเลยแหละ แต่นานแล้วเนี่ย นะ ตกน้ำไม่ไหลเลยนะมันแห้ง เขาบอกว่าฝนจะทิ้งช่วง ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่10 11ไม่เห็นทิ้งเลยเนาะ วันนี้เท่าไหร่วันนี้10 17ละ นะ พยากรณ์ยังไงพยากรณ์เนี่ยผิดพลาดเยอะปานนี้เนาะ17แล้วฝนยังตกอยู่เลย นะ ไม่รู้เสริงสางทำนายัง ฝนตก หว่านข้าวพรุ่งนี้ หว่านแห้งหรือหว่านเปียก เนอะ อ๋อ หว่านน้ำตมเหรอ โป่งแดงก็ว่าจะหว่านแห้งไม่มีคนไปไถนา นะ ก็เลยว่าจะหว่านแห้ง รอแล้วรออีกมันก็ไม่แห้งสักที ชาวนา เอ๊ะทำไมเราก็ทำนาเหมือนเขาเนาะทำสวนเหมือนเขา เพราะคนทุกคนต้องอยู่ต้องกิน พระเจ้าท่านให้คุณค่าของชาวนาของข้าวเปลือก สำคัญ นะ เป็นทรัพย์แท้ๆเลยนะ ทุกคนต้องอยู่ต้องกินเพราะฉะนั้นเราต้องทำพวกนี้เป็นแถมท่านมายกตัวอย่างการปฏิบัติธรรมการลดกิเลสเนี่ย เทียบเคียงกับการทำนา เทียบเคียงกับการทำนา ว่า เปรียบเทียบ ตั้งแต่ไถนานะ ตั้งแต่พันข้าว นะ ไขน้ำออกไขน้ำเข้าโอ้ท่านเอามาเทียบเคียงกับหัวข้อธรรมกับ การปฏิบัติธรรม พระเจ้าท่านขนาดนั้นเลยเนาะ จริงๆแล้วก็คือชีวิตประจำวันของคนแหละสมัยก่อนมีค้าขายใช่ไหมก็มีอาชีพ ทำไร่ทำนาแต่ปี ปัจจุบันเนี้ย อาชีพมันเยอะเนาะ อาชีพมันเยอะแล้วคนก็ไปเห็นค่า แบบ ทำไงจะได้เงินง่ายๆชาวนาเองทำนาแต่ขายข้าวหมด ซื้อข้าวกิน ซื้อข้าวกินเอา ข้าวที่ตัวเองปลูกเนี่ยขายหมด ไม่เก็บไว้เลย เพราะว่าเขาปลูกข้าวแบบ ปลูกข้าวแข็ง มันจะได้ผลผลิตสูงแล้วก็ขายข้าว แล้วตัวเองก็ไปซื้อข้าวมากินน่ากลัวมากเลยนะวิธีคิดของคนปัจจุบันนี้นะ ซึ่งเห็นเลยว่าพวกเราเห็นเลยว่า สัมมาทิฏฐิ คือข้อหนึ่งคือข้อแรกเลยนะ สัมมาทิฏฐิก็คือ ความเห็นเนี่ย มันจะมีถูกกับไม่ถูก นะทุกวันนี้มัน คงถูกกับไม่ถูกไม่ได้แล้วเนาะทุกวันนี้มันมีเยอะเนาะ มีดำกับขาวใช่ไหม มันมีเทาๆใช่ไหมทุกวันนี้ มีเทาๆอีก <laughs> มีอีกมากมายเลยเข้ามานะแต่สมัยก่อนเนี่ยพระเจ้าท่านบอกแค่ ความเห็นถูกกับความเห็นผิดท่านบอกแค่สองอย่างแค่นั้นเองนะ คนสมัยโบราณเนี่ยจิตใจของเขา ซื่อตรงไง ถูกก็ถูกผิดก็ผิด แต่ทุกวันนี้เป็นไง โอ้โหหลากหลายมากเลย นะไม่ใช่ถูกแค่ผิดเท่านั้น เยอะแยะมากมายเลยนะ เนี่ย เพราะ ข้อหนึ่งนี่คือสัมมาทิฏฐิ ทุกเรื่องเลย การเลือกอาชีวะอาชีวะอยู่ข้อที่ ห้าใช่ไหม อาชีวะนี่อยู่ข้อที่ห้า แต่พอท่านมาอธิบายว่าอาชีวะนี่ คำว่าอาชีวะเนี่ยมันก็ต้องมาจาก ข้อแรกอะ ถึงจะมาเป็นอาชีวะ ท่านบอกว่าอาชีวะนี่คือไอ้สิ่งที่ทำบ่อยๆทำประจำ ทำเสมอๆคืออาชีวะ พวกเราทำนาทุกปีเป็นอาชีวะของเรา แต่มีช่วงเวลาว่างเราทำอะไรอีกปลูกกล้วยเหรอเป็นชาวไร่ ชาวนาชาวไร่ ปลูกผลไม้เป็นชาวสวน ใช่ไหม คืออันไหนที่เราทำมากในชีวิตประจำวันของเราอ่ะอันนั้นคืออาชีวะของเรา นะเราเพ่งโทษมาก มองในแง่ร้ายมากอาชีวะเราก็คือ อาชีวะเพ่งโทษใช่ไหมอาชีพ ตำรวจ เขาบอกเขาเป็นตำรวจนะ แต่เขาเล่นไพ่ทุกวันเลย อย่างเงี้ย มีชื่อว่าตำรวจ แต่เล่นไพ่ทั้งวันทั้งคืนเลย เนี่ย เพราะฉะนั้นอาชีวะเขาก็คือเล่นไพ่ อย่างเงี้ย เห็นไหม มันเราทำอะไรบ่อยอันนั้นคืออาชีวะความหมายอาชีวะของมรรคองค์แปดไม่ใช่ ตื้นๆง่ายๆนะระดับพระเจ้าแล้วเนี่ย ตื้นๆง่ายๆชาวบ้านทั่วไปเขาเข้าใจได้แต่อาชีวะของพระเจ้าเนี่ยท่านลงไปถึง วิญญาณถึงจิตใจ อย่างเงี้ยเพราะพวกเรา จะมีอาชีวะที่ถูกต้องได้มันต้องมาจากสัมมาทิฏฐิข้อที่หนึ่ง เราต้องตัดสินใจเลือกใช่ไหม เพราะพอท่านพาเราทำนี่ส่งเสริมกสิกรรมส่งเสริม3อาชีพ ครบวงจร นะ ไม่ได้ขยะ ก็เป็นอาชีวะได้เห็นไหม แล้วพอท่านโอ้ขยะ ถุงพลาสติกขยะทุกอย่างตามถนนเนี่ย ใครๆก็รู้ได้ ไม่ต้องอาศัยภูมิพระเจ้าหรอกใช่ไหม แล้วขยะของพระเจ้าคืออะไร มัน ท่าน พามองพาอ่านในรายละเอียดพวกนี้ ขยะ ของพวกเราของนักปฏิบัติธรรมนี่มันก็คือกิเลสของเราอะที่เราติดเราหลงมาตั้งแต่หยาบสุดไปหากลางไปหาละเอียด ขยะ เพราะฉะนั้น อาชีพที่จะกู้ชาติได้คือขยะคือกสิกรรม คืออะไรอีกนะ ฮะ ปุ๋ยสะอาด กสิกรรมไร้สารพิษปุ๋ยสะอาด ขยะ เห็นไหมพอเราใช้ชีวิตมันจะเกิดขยะ นะ แต่ปุ๋ย กสิกรรมไร้สารพิษนี่มาอันดับหนึ่ง ทำกสิกรรมแล้วมันจะมี ปลูกข้าวก็ต้องมีฟาง อย่างเงี้ย ทำกสิกรรมแล้วมันจะมีพวกนี้ เป็นส่วนเกินมา เราก็เอามาทำปุ๋ย เนี่ยแต่ทุกวันนี้ วิธีคิดของเขาคือไปซื้อปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีเข้ามาจากไหนมาจากการกลั่นน้ำมัน ของเหลือจากการกลั่นน้ำมันมา นะสูบใต้ดินขึ้นมากลั่นเสร็จแล้วก็เหลือเอาส่วนหนึ่งมาทำปุ๋ย เนี่ย พระเจ้าก็พยายามจะพาทำพ่อท่านก็พยายามจะพาทำว่า สัมมาทิฏฐิข้อที่หนึ่ง เราจะซื้อปุ๋ยแบบไหน หรือเราจะลงมือทำปุ๋ย พวกนี้ มันเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะ ทั้งเรื่องวัตถุ ข้างนอกทั้งเรื่อง ภายในเรา จะกู้ชาติได้ กสิกรรมเพราะเราต้องอยู่ต้องกิน ต้องไร้สารเคมีด้วย แล้วเอา ส่วนเกินส่วนเหลือส่วนทิ้ง เอามาทำปุ๋ย แต่ถ้าเราไปเอาปุ๋ยเคมีมา มันก็ขาดวงจรของการเกษตรกรรมของเราในสวนของเรา เราก็เห็นหญ้าเป็น ศัตรู เห็นต้นไม้อื่นเป็นศัตรูหมดจะต้องเอาไว้เฉพาะทุเรียนเท่านั้น เห็นไหม จะต้องเอาไว้เฉพาะข้าวเท่านั้น แค่หว่านเม็ดลงไปก็ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว คือเห็นทุกอย่างเป็นศัตรูหมด ถ้าเห็นอย่างเงี้ยทิฏฐิเป็นอย่างเงี้ย มันจะสัมมาทิฏฐิหรือมันมิจฉาทิฏฐิ เห็นถูกหรือเห็นผิด เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นของศาสนาพุทธเราเนี่ยพระเจ้าท่าน พาสอนพาทำตั้งแต่พื้นฐานของชีวิตนะ แล้ววัตถุตัวเนี้ย มันก็เห็นเป็นตัวอย่างเป็นรูปธรรมให้เห็น มันก็เหมือนกับภายในของเรา ที่ต้องอ่านจิต อ่านใจของเรา อย่างเนี้ยอันไหนนะเป็นกสิกรรมอันไหนเป็นพืชอันไหนเป็นข้าว อันไหนเป็นผลไม้อันไหนเป็นพืชไร่ วิญญาณของเราอะทิฏฐิของเราที่มันสมมุติขึ้นมาในกำหนดหมายของเราอะนะแล้วเราจะทำแบบไหน เราจะเอายาฆ่าหญ้ามาฉีดมันไหม จะฉีดไหมยาฆ่าหญ้าจะมาฉีด ในวิญญาณเราไหม มันจะเหลือแต่วิญญาณเราวะ เนาะ แบบไหนมันถึงจะเป็นยาฆ่าหญ้านะ วิธีการปฏิบัติตัวแบบไหนถึงเป็นยาฆ่าหญ้า วิธีการแบบไหนถึงเป็นการ ทำปุ๋ย เอา จากผลผลิตจากกสิกรรมของเราเอามาทำปุ๋ยเองใช้เองอะ เป็นแบบไหน หมายว่า วัตถุเหล่านี้ วัตถุดิบเหล่านี้มันก็จะเทียบเคียงกับทั้งนอกทั้งในกัน ตลอดอะทุกวันอะแต่ว่าทุกวันทุกวันทุกวันตามภูมิปัญญาของเราที่จะจับได้ที่จะอ่านได้ แต่ถ้าเราไปมองนอกตัวไกลอะทุกวันนี้มันมองนอกตัวไกลเพราะทุนนิยมมันสร้างวัตถุ สร้างเทคโนโลยีสร้างนั่นสร้างนี่จนให้เราไปเพลิดเพลินกับมันจนลืม พื้นฐานของชีวิต มองข้ามเราก็จะมองข้ามไป แล้วมันเสียหายมากนะเห็นไหมเสียหายมากขนาดไหน เสียหายมากถึงขั้น เราดูเด็กรุ่นนี้ คือผลผลิตของ วัตถุนิยม ผลผลิตของมิจฉาทิฏฐิที่มันเกิด ดูสิ ไปโรงเรียนต้องให้แต่งตัวอิสระ อะ นักเรียนคนเดียว ป่วนในทั้งประเทศ แล้วก็ ข่าวแต่ละช่องก็ ซูมลงไปเลยนะ เจาะจงลงไปเลยตีข่าวกันทั้งประเทศเลยนะทั้งโลกเลยนะ แล้วเด็กดีๆมีกี่แสนกี่ล้านคน ไม่เห็นซูมออกมาเลย แต่เรื่องที่ผิดวัฒนธรรมผิด เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่งามอะไรกับโอ้โห เอาขึ้นมาโชว์เด่นหลาเลย อันนี้มันเป็นความ สัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิ ทุกเหตุการณ์ในโลกนี้ทำให้เรา ดูได้ใช่ไหมเราก็มองได้เพราะมันเป็นชีวิตจริงๆที่เกิดขึ้นใน โลกนี้จริงๆอ่ะเนี่ยเพราะพระพุทธเจ้าก็ตามพระท่านก็ตามท่านบอกเลย คุณไม่อยากเกิดในยุคกลียุคเพราะอะไรว่ามันเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณไม่เกิดอย่างนั้นอ่ะแล้วคุณจะเอาความรู้ที่ไหนไปเรียนรู้ว่ากลียุคมันเป็นยังไง คุณก็ต้องเกิดในกลียุคด้วย แต่คุณจะทำจิตทำใจยังไงคุณจะใช้ชีวิตคุณยังไงใน ท่ามกลางกลียุค ให้คุณไม่ทุกข์มาก หรือต่อให้ โอ้โห เขาจะเป็นจะตายแต่ภายในใจคุณ ก็ รู้อ่านเท่าทันมันแล้วก็วางจิตวางใจได้อยู่กับมัน อยู่กับความทุกข์เหล่านี้ เห็นไหมเป็นน้ำแข็งกลางเตาหลอมเหล็กได้ พวกเราก็อยู่มาได้ใช่ไหม นางขายของให้แต่นักปฏิบัติธรรมเหรอนาง ขายของให้ชาวโลกด้วยหรือเปล่า ขายทุกคนนะเนาะ เอ๊ะ มันก็อยู่ท่ามกลางสังคม ทุกเหตุการณ์ที่เขาเราก็เห็นเขาทำอยู่แต่ว่าภายในใจเราจะทำยังไงจะเรียนรู้สัจจะให้มันได้ยังไง คนชั่วมันจะแย่งชิงมันจะทำร้ายคนอื่นยังไงบ้าง เราก็อยู่เราก็เห็นอย่างเงี้ย นะ ทีนี้เราต้องชัดเจนว่าพื้นฐานที่พระเจ้าพาทำเนี่ยเพราะท่านเอามาสอนพวกเราเนี่ยนะคือการทำกสิกรรม คือการทำกสิกรรม วรรณะแต่ละวรรณะ มันเป็น สายพานเชื่อมโยงวิถีชีวิตอะเห็นไหม พ่อค้าก็อยู่ในสายพานนี้ คนค้าก็อยู่ในสายพานนี้ เชื่อมโยงเลือกเอาตามที่เราสั่งสมตัวเองสั่งสมมาแบบไหนแล้วก็เลือกให้เหมาะกับเรา ถ้าเลือกได้เหมาะมันจะเกิดผลดีกับเราเราจะลดกิเลสได้ดีแล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคม กายกรรมวจีกรรมของเราเนี่ยจะเกิดผลดี นะแต่ เด็กวัยรุ่นเท่าไหร่อายุเท่าไหร่14 ปีเขาเลือกจะปีนรั้ว เขาเลือกจะ ทำผมสีแดงๆเขาเลือกที่จะแต่งตัวสบายไปโรงเรียนแล้วเขาก็ไม่ให้เข้า เขาก็สร้างความเด่นให้เขาใช่ไหมนั่นคือสิ่งที่เขาเลือกใช่ไหม ถ้าเป็นพวกเราเราเลือกไหม ทุกคนนี่ไม่เลือกเลย แบบไหนไม่เลือกเลย แต่เด็กคนนี้เขาเลือก กลุ่มนี้เขาเลือก3 นิ้วเขาเลือก เนี่ย แล้วมันตลกมากเลย คนส่วนใหญ่อะ เดือดร้อนกันไปหมดเลยจากพฤติกรรมเหล่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นชาวพุทธแล้วเนี่ย พระเจ้าเนี่ย ท่านให้พิจารณาด้วยตัวเองดูแบบไหนมันคือสิ่งที่ถูกต้องดีงามตัวเองไม่เดือดร้อนแล้วไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย โดยเฉพาะเน้นเข้าหาตัวเองฝึกที่ตัวเองเนี่ย เป็นก่อนเลยนะ ก่อนเลยมันคนโบราณถึงว่าพวกเรามาวัดเนี่ย มาวัดมาบวชเนี่ยเขาถึงบอกว่าเนี่ยตัดช่องน้อยแต่พอตัว นะเอาตัวรอดอยู่คนเดียวใช่ไหม คนโบราณว่าอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย จริงไม่จริง จริงใช่ไหม เอ้า เรามาวัด ก็ชวนคนนั้นมาคนนี้มาเขาไม่มาจะไปบังคับเขาได้ไหมล่ะ เอ้าเขาไม่มาเขาอยากเลือกของเขาเขาก็ต้องเลือกของเขาเราก็เลือกของเรา แต่พอเลือกแล้วเป็นไง เรามีความรู้เรามีภูมิปัญญาถ้ามีภูมิต้านทานเข้าใจโลกโลกี มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สูงสุดก็รู้แจ้งโลกเหมือนพระพุทธเจ้า แต่เราก็รู้มากไปเรื่อยๆรู้มากไปเรื่อยปฏิบัติลดละไปเรื่อย ทำอุเบกขาให้ได้ตัวเองเรื่อยๆต่อให้ชั่วยังไงเราก็อุเบกขาได้ดียังไงเราก็อุเบกขาได้มีแต่ทำดีให้มากทำดีให้มากชั่วมันจะเลิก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  มันตัวเราเลือกเองมันเห็นแก่ตัวไหม เห็นแก่ตัวทั้งนั้นเลย ถ้าไม่เห็นแก่ตัวจะเลิกทำไมชั่ว ทำไมแต่ทำแต่ดีอ่ะ ทำไมไม่บังคับคนอื่นด้วย ทำไมบังคับแต่ตัวเองอ่ะ แต่ตัวเองดีแล้วตัวเองแข็งแรงแล้ว ประเมินตัวเองแล้วเรามีความสามารถที่จะ ช่วยคนอื่นได้ด้วยช่วยใครได้อะนะช่างคม ช่วยหลาน ช่วยหลานได้หิ้วมาได้ก็มา ถ้าเขาไม่มาบังคับเขาได้ไหม ไม่ได้ ไอ้ชวนเพื่อนคนนั้นคนนี้ใกล้ชิดกันมา เขาต้องตัดสินใจด้วยตัวเขาเองแต่ถ้าเราแข็งแรงเราสามารถ รับภาระมาได้เท่าที่เราทำได้ตามภูมิของเรา นี่ก็คือเราเลือกเอง แต่จะเห็นแล้วว่ามันลาดลุ่มศาสนาพุทธเนี่ย มันลาดลุ่มไปเรื่อยๆประเมินตัวเอง ให้แม่นถ้าไม่แม่น ถ้าประเมินตัวเองพลาด มันก็จะทุกข์ แบกเข้ามาแล้วเขาก็มีพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหรับไม่ได้เลยวันหลังไม่เอามาอีกแล้ว มันก็ต้องลองผิดลองถูกใช่ไหมแล้วนี่เป็นการเรียนรู้ของเราอ่ะ เป็นถ้าประเมินผิดพลาดตัวเราเองเนี่ยจะทุกข์ ถ้าตัวเราทำแล้วโอ้โหมีความสุขเห็นเขาเข้าใจในทางที่ถูกต้องมากขึ้นมีพฤติกรรมที่ดีเราก็จะมีความสุขมันก็จะเป็นกำลังใจ ให้ตัวเอง นะ ตัวเองก็แข็งแรงขึ้นช่วยคนอื่นได้ด้วยเมื่อศาสนาพุทธอันดับแรกเลยช่วยตัวเองก็คือเห็นแก่ตัวคือเอาตัวรอดคือตัดช่องน้อยแต่พอตัว ถูกต้องไหม นะ ถ้าเราไม่ทำงี้เราจะมาได้ไงแต่เราแข็งแรงแล้วเราช่วยคุณได้นะ แต่ถ้าคุณไปนั่งหลับตาแล้ว คุณว่าคุณจะแข็งแรงเหรอ เอากี่รุ่นมาแล้วนะรุ่นพ่อรุ่นแม่กี่รุ่นมาแล้วมานั่งหลับตาเนี่ย แข็งแรงช่วยคนอื่นได้ยัง เละกว่าเดิมอ่ะสังคมนี้มันเละกว่าเดิมอ่ะเห็นไหมล่ะ ไปสิไปนั่งหลับตาเลย นะแต่ทำแบบเรายืนยันเห็นไหมขยาย จากสันติอโศกไปปฐมอโศก ปฐมอโศกก็ไปสาลีสาลีมาสีมาเห็นไหมศีสะตอนนี้ไปบรรลาดเอาใหญ่กว่าเดิมอีก นี่คือ จากตัวเองที่ตัดช่องน้อยแต่พอตัวนี่แหละแต่ว่าเห็นไหมล่ะมันเป็นที่พึ่งให้กับคนมากขึ้นมากขึ้น ไม่ได้ขี้โลภไม่ได้อยากจะได้คนมาเยอะๆไอ้ คนอยากได้ก็อยากได้เป็นธรรมดา แต่คนที่เข้าใจแล้วมาก็มาไม่มาก็ไม่มา เห็นไหมพวกสามนิ้วบอกว่าโอ้อย่างนี้ไม่ไปเล่นน้ำตกเลย คุณจะมาเล่นไม่เล่นไม่เกี่ยวอะไรกับเราฉันทำไว้อะคุณมาคุณก็ได้เล่นคุณก็ได้ จิตใจดีงามไปคุณไม่มาคุณก็ไม่ได้คุณก็ได้แต่ความชั่วดิเอาดิไปปีนประตูโรงเรียนต่อไป บังคับกันไม่ได้เรื่องพวกนี้ ตัวใครตัวมัน นะ เด็กเขา นึกถึงตัวเองอะเราทำอะไรได้ดีเราก็ชอบที่จะไปบังคับ ชอบไปบังคับคนอื่น อาตมานี่แหละ โอ้โหสุขนี่ดีเลยถือศีลดีนะกินมังสวิรัติดีมากเลยนะเป็นไงกลับบ้านไป นะไฟแรงใช่ไหม คนใหม่ไฟแรงทุกคนแหละ จะไปบังคับหมดแหละบังคับพี่บังคับน้องบังคับพ่อบังคับแม่ บังคับญาติ ถูกเขาด่าเอาถึงจะถอยใช่ไหม ไอ้พวกบ้า นะ บ้าคนเดียวก็บ้าไปเถอะอย่ามาชวนฉันไปบ้าด้วย ถูกเขาด่าเขาว่าเขาอะไรต่างๆนานาถึงจะ รู้ตัวถึงจะมาเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ นะ มันอะไรว่ามัน คือการเรียนรู้การเดินมรรคองค์แปดเนี่ยเป็นการเรียนรู้แยกดำแยกขาวออกแล้วมันก็เหมือนตุ๊กตุ้มนาฬิกามันก็จะเหวี่ยงไปหาชั่วบ้างเหวี่ยงมาหาดีบ้าง เป็นการคำนวณที่ผิดพลาดของเราอะนะ ตามภูมิโสดาบันก็พลาดมากสกิทาคามีก็พลาดน้อยลงอนาคามีก็พลาดน้อยลงอรหันต์ ก็พลาดเฉพาะเรื่องสมมุติเรื่องปรมัตถ์ไม่พลาดเลย เห็นไหม จนถึงเป็นพระโพธิสัตว์จนถึงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การพลาดมันก็จะน้อยลง ขนาดพลาดน้อยลงอ่ะท่านยังเลือกเลย พระเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆอ่ะ ท่านเลือกเลย เทศหนัก หนักขนาดไหน หนักขนาดไหน60พระ60รูป อาเจียนเป็นโลหิตตาย อีก60รูปลาสิกขา อีก60รูป บรรลุเป็นพระอรหันต์ ได้แค่1ส่วนใน3ส่วนเท่านั้นอีก2ส่วน จะเรียกว่าพลาดไหมอย่างเงี้ย แต่ในฐานะผู้นำในฐานะ คน สร้างคนจะต้องเลือก เสียหายเกินครึ่งท่านยังเลือกเลย นะ เสียหายตั้ง120ได้มาแค่60ท่านยังเลือกเอา60อ่ะ ถ้าเป็นเราอ่ะ นะ ยังคม ถ้าเป็นเราอ่ะเราใจเรานี่จะไม่ให้เสียสักหน่อยเลยใช่ไหมพวกเราเนี่ย แล้วนึกถึงนะเราเป็นใครเก่งขนาดไหนขนาดพระเจ้าท่านยังเอาเลือกเอาแค่1 ใน 3เอง แล้วพวกเราเป็นใครอ่ะจะเอา100อ่ะ จะเอา 100% อ่ะ นะ เพื่อนแต่บางคนทำผิดสักหน่อยเดียวนะโอ้ลุมถล่มเขาจะแย่เลยจนเขาแทบจะอยู่วัดไม่ได้เลยจริงป่ะ ลุมเหยียบลุมถล่มเขาเลย ซึ่งจริงๆนะพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะ เราทำไปแล้วมันก็มีพลาดเป็นธรรมดาคนก็วิพากษ์วิจารณ์ อย่างเงี้ย ดูที่จิตใจของเราอ่ะจิตใจของเรามั่นคงแข็งแรงอยู่ไหม พลาดแต่ละครั้งมันได้เรียนรู้นะ จำไว้เลยอย่างเงี้ยนะ แค่คำพูดพูดกับเพื่อนบางคนเนี่ยพูดคำนี้ออกไปโอ้เพื่อนรับไม่ได้เลยแค่นี้มันก็คือ บทเรียนเราแล้ว ถ้าภูมิขนาดนี้คนแบบนี้ มันไม่ควรพูดอย่างนี้ควรจะพูดอีกแบบหนึ่งว่า ชีวิตนี้ก็อยู่มากี่ปี แล้วมันจะรู้มากน้อยขนาดไหนเราคบคนมาขนาดไหนมันก็แยกแยะออกได้ใช่ไหมคนนี้ควรพูดแบบไหนคนนี้ควรทำแบบไหน นี่คือสัมมาทิฏฐิที่เราจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น การตัดสินใจทุกอย่างเราตัดสินใจด้วยตัวเราเองทั้งนั้น ไม่มีใคร บังคับเราได้ไม่มีใครมาจับมือเราเขียน ข่มคอ โคคืนให้กินหญ้าไม่มี ทุกอย่างเราตัดสินใจเองศาสนาพุทธเป็นอย่างนี้ ก็ ฝากอนุโมทนาสาธุกับพวกเราด้วย ถึงเวลาจนได้นึกว่าจะไม่ถึงนะเนี่ยนะ <laughs> ขอบคุณทุกคนอนุโมทนาสาธุ เดินไปด้วยกันจะได้มีหมู่กลุ่มที่อบอุ่น สาธุ